ใน อี พี ที่แล้วหลังจากที่เราเดินทางมาถึงฮานอย เราก็ได้เดินทางต่อไปยังซาปาด้วยรถไฟตู้นอน ที่ซาปาเราเข้าพักที่โรงแรม Hotel de la Coupole Sapa ตามแผนวันรุ่งขึ้นเราจะไปเที่ยวฟานซีปัน แต่ปรากฏอากาศไม่แจ่มใสเท่าไหร่ เลยสลับเปลี่ยนแผนเดินเล่นในเมืองก่อน ตามไปชม อี พี สอง ของเราเลยนะคะ
เราลงมากินอาหารเช้าตอนแปดโมงครึ่ง รายอาหารจะมีสองฝั่งนะ ฝั่งด้านนี้ กับฝั่งด้านนั้น ก็มีอยู่ทั้งสองฝั่งเลย เมนูแรกที่ไปตักมาเป็นเฝอเนื้อ ปาท่องโก๋นี่ก็หยิบเองอยู่ใกล้ๆกัน ก็มีผักให้ตักเอง อ่า ส่วนอีกจานเป็นสลัดสลัดแซลมอนตักเองเหมือนกัน
โอเค
รายอาหารฝั่งทางเข้าเลยนะ อ่า เป็นเบเกอรี่ แยม น้ำผึ้ง พวกวอฟเฟิล station ไข่ เป็นเจ้า ไส้กรอก ฝั่งนี้เป็น station น้ำเครื่องดื่ม มีน้ำแก้วมังกรด้วย ด้านนี้เป็นลายอาหารกับผลไม้ เดินมาด้านขวาก็จะเป็นขนมปัง เนย แล้วก็แยมต่างๆไอศกรีม ตรงนี้เป็นลายสลัด ด้านในสุดทางซ้ายมือเป็น ลายอาหารที่ให้ตักเอง อ๋อ อันนี้เป็นโจ๊ก อ่า โจ๊กข้าวเหนียวดำ แปลกดี พวกนี้ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นแล้ว เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทอด ไม้ไผ่ คล้ายๆข้าวหลามแล้วมั้ง อันนี้ก็เป็น เป็นเอ่อเขาเรียก steam sticky rice cake สไตล์เวียดนาม อันนี้เป็นอะไร black currant cake อันนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลอง อ๋อ อันนี้เป็น chestnut cake เห็นขายในริมถนนเยอะเลยในซาปาในเมืองซาปา อันนี้เป็นเนย ชีสต่างๆ พวกโคคัส แซลมอนลมควัน station ตรงกลางจะเป็นผลไม้ แล้วก็เบเกอรี่ แล้วก็ขนมหวาน ในสุดจะเป็นมุมเฝอ จะมีให้เลือกเฝอเนื้อ กับเฝอที่เป็นลูกชิ้นหมูกับเป็ด ต้องการเนื้อเยอะก็ บอกเขาได้หนาบ้านหมี่ แซนด์วิชเวียดนาม ให้ทำเอง อืม ไปตักอาหารมาชุดที่สองพวกโคคัสชีสแล้วก็ น้ำแก้วมังกร วันนี้เราจะเดินไปถนนอีกเส้นหนึ่ง ไม่ซ้ำกับเมื่อวาน เดินออกโรงแรมมาเลี้ยวขวาก็เดินตรงเลย ช่วงเดินเขาลงมาทางซ้ายมือก็จะมีมาดอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในมาดนะว่ามีอะไรขายบ้าง ก็มีทั้ง ขนมแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีราคาร้านนี้มีราคาติด ก็ถ้าเจอร้านไหนไม่มีราคาก็หลีกเลี่ยงไปก่อน อืมกลิ่นใหม่ ร้านนี้คงจะเพิ่งเปิด ยังได้กลิ่นสีอยู่ ด้านในมีของเล่น มีของพื้นถิ่นมีเลด้วย แล้วก็มี มาร์กหน้าด้วยนะ มาร์กหน้าก็มีหลากหลายเหมือนกัน มีแมสสายชาร์จ
นี่เป็นของเกาหลีอ่ะ
แมสเกาหลีเหรอ
อืมเมื่อวานที่
อ๋อ
เมื่อวานคุณที่ซื้อเป็นของเวียดนาม
ดูให้หน่อยสิ
เขาไม่ได้ติดราคาไว้
เราไม่ได้ติดราคาเหรอเดนของอย่างอื่นเขาติดราคาไว้นะ
พวกแอลกอฮอล์
อ๋อแอลกอฮอล์ติดไว้ แต่พวกขนม มาม่านี่ เขาไม่ได้ติด สอบถามเขาแล้ว
เขาบอกว่ามันมีหลายราคา เอ่อตั้งแต่สองหมื่นสองถึงสองหมื่นสอง
อืมดอง
ดองดอง
อืมจะเกินสามสิบบาท
เอาเอาสองหมื่นสองไปเลยนะสองหมื่นสองเราต้องหารเจ็ดร้อยเจ็ดสิบที่เราแลกมา
อืม
ยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดบาทอ่า
อันนี้คือราคาแผ่นที่สูงสุดนะ
อ่า อ่าถ้าใคร อยากจะได้มาก็มาซื้อไปมาร์กได้ คือสี่หมื่นสองพันดองสองอัน
อันนี้เอ่อ twenty ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบสอง
อ่าโอเค เดินเลยหมาดมาหน่อยนึงจะมีร้านอาหารเช้า ก็ดูน่ากิน อ่ามีผับอยู่ใกล้ๆ นักท่องเที่ยว ฝรั่งเยอะ โอ้ตรงนี้น่าถ่ายรูป เดี๋ยวจะหยุดถ่ายรูปกันก่อนตรอกที่ขายสินค้าผ้าพื้นเมือง นี่มีร้านพิซซ่าแล้วก็มี ร้านกาแฟ เมื่อวานก็มีร้านหนึ่งนะตรงสปาเซ็นเตอร์
ใช่ใช่
อ่าข้าม ซุปเปอร์ก็มีร้านขายเสื้อผ้ากระเป๋าด้วยเดี๋ยวจะแวะไปดูหน่อย เนี่ยตรงสุดทางเดินเลยอ่า
เขาเขียนภาษาไทยเลยนะ ร้านไทยราคาถูก
อ่าไปเราแวะไปดูหน่อย ตอนนี้มีร้านอาหาร ยุโรปหลายร้านเลย แล้วก็มีร้านให้เช่ามอเตอร์ไซค์ ตรงนี้ร้านสวยดีเป็นบาร์ ขายเบียร์ ติดกันก็ขายพาสต้า อาหารอิตาเลียนพิซซ่า อ่าตัวนี้ก็ยังมีร้านขายอยู่ เดินเข้าไปดูหน่อย อ๋อร้านนี้ของเยอะกว่าร้านเมื่อกี้ ส่วนใหญ่เขาไม่ติดป้ายราคาต้องถามเอา หลายแบบหลายยี่ห้อส่วนใหญ่เป็นยี่ห้อ North Face Patagonia เราเดินเที่ยวลงเดินมาเรื่อยๆ ก็ สักสองกิโลได้นะกิโลสองกิโลมาเจอกับร้านคาเฟ่ร้านกาแฟ ชื่อมัวน่าคาเฟ่วิว ที่เขามีที่จุดให้ถ่ายรูป มีกำแพงคล้ายๆของบาหลีประตูบาหลี แล้วต้องเสียค่าเข้าหรือจะลงไปถามว่าเขาคิดค่าเข้ายังไง อ๋อเป็นทางเดียวกับที่จะไปกัดกัดด้วยทางนี้ ลาวชัยตาวานเป็นอันนี้ไปดูทุ่งนาขั้นบันไดนะ ตาวานกับลาวชัยไปใกล้เหมือนกัน เราก็เดินเล่นมาแวะไปเรื่อยๆก็ ไม่ได้รู้สึกว่าไกลอะไรนะมาถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวขากลับอาจจะเรียกแกร็บ รถรับจ้างกลับโรงแรม มาถึงแล้ว ซ้ายมือเขาก็จะ มีจุด ขายตั๋ว เก้าหมื่นต่อคนได้กาแฟหนึ่งแก้วหรือว่า soft drink หรือว่า tea หนึ่งแก้ว
หนึ่งร้อยสิบหกบาท
อ่าหนึ่งหกบาทโอเคนะได้กาแฟหนึ่งแก้ว
อันนี้รูปที่เขาถ่ายกันมาเป็นตัวอย่าง สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้รูปเขาสวยเยอะนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูของจริงกันเลยดีกว่า
ค่าเข้า เก้าหมื่น เก้าหมื่นดองก็ได้คนละอย่าง กลับเรานั่งแท็กซี่มิเตอร์ จากโมอาคาเฟ่มาโรงแรม ก็มิเตอร์ไม่ขึ้นเลยหนึ่งจุดหนึ่งประมาณหนึ่งจุดสามกิโล
สองหมื่นห้าพันดอง
สองหมื่นห้าพันดอง นั่งประมาณ สองสาม นาทีก็ถึงแล้ว ตอนนี้เราลงมาชั้นเจ็ดจะพาไปสระว่ายน้ำในร่มของโรงแรม ทางไปทางเดียวกับสปา โอเคตรงนี้น่าจะเป็นทางเชื่อมตึก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน อืม ถึงละ สระว่ายน้ำในร่ม ก็อุณหภูมิอ่า ตั้งไว้ ยี่สิบเก้า องศานะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหนาวเกินไป ไม่มีเลย ไม่มีคนมาว่ายเลย ก็เดี๋ยวจะลอง มาแช่ดู ไปเอาชุดก่อน พอมีผ้าเช็ดตัวให้ ตรงนี้มีผ้าเช็ดตัวให้ แต่เหมือนจะไม่มีน้ำ อืม ก็ต้องหยิบน้ำจากที่ห้องมาเอง สวยงาม
Cold or hot water? Warm water. Twenty-nine.
Twenty-nine twenty-nine ใช่ไหม ก็เขามีไอติมขายด้วย โอเค วันนี้มื้อเย็นเราก็ฝากท้องไว้ที่ ห้องอาหารของโรงแรมเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะมากิน อาหารฝรั่งกัน ก็เหมือนเดิมเขาจะเสิร์ฟขนมปังกับ เครื่องจิ้มมาให้ก่อน สั่งอาหารไปแล้ว นั่งไปแป๊บหนึ่งตอนนี้เครื่องดื่มมามาเสิร์ฟแล้ว เป็นไวน์แดงกับ ค็อกเทลชื่อบอมเบย์สักอย่างหนึ่ง ไวน์แดงนี่เขาจะมา เปิดขวด เสิร์ฟให้เราเลยนะ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว อันนี้เป็น lobster fettuccine
มีคาเวียร์ด้วย
อ่าใส่คาเวียร์ด้วย ส่วนในจาน เป็นอ่า เป็น rack lamb grill ก็จัดจานมาอ่าซี่โครงแกะย่าง
ซี่โครงแกะ
ดูน่ากินดี